สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Ford Focus นะฮะ ปี สองพันสิบสอง นะฮะ จด สิบสาม คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ รถสวยนะฮะ ไม่เคยโดนชนนะฮะ กับรถเดิมเลยนะครับ อ่า ไมล์วิ่งแสนหนึ่งหมื่นโลนะฮะ ครับผม สีรอบคันได้สีดำเงาวับ นะฮะ ยางสวยนะครับ อ่า ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับ ราคาแสนกว่าบาทนะฮะ อ่า ครับผม สนใจสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่สวนสุขภาพคลองกิ่วนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับ อ่า ภายในเดิมๆนะครับ รถสวยนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับ เอ่อ พวงมาลัย multifunction นะครับ อ่า มี speak นะฮะ ครับผม ครับผม ช่วงล่างดี เกียร์ออโต้ เข้าปกตินะฮะ ไม่มีปัญหาครับผม เครื่องเกียร์ดี ภายในสวยนะฮะ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 แปด สอง ห้า ศูนย์ นะครับ